วันนี้เรามากินแฮมเบอร์เกอร์แถวบ้าน ข้างหลังก็คือเป็นบาร์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง บาร์ก็คือยังไม่มีคนมาเลย เงียบ คนที่นี่เขาไปบาร์ประมาณ ถ้าเป็นแบบบาร์ปิดอะไรเงี้ยก็จะไปบาร์ประมาณสักเที่ยงคืน เลิกเช้าไปเที่ยงคืนตีหนึ่ง อันนี้คือร้านแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะ เขาจะเป็น food truck อันนั้นคือเบอร์เกอร์ของเราหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ อันนี้คือของเรา อีเส้นเส้นเหลืองๆเนี่ย มันคือมันฝรั่ง มันคือเส้นมันฝรั่ง กรอบกรอบกรอบแบบปัก ปัก ไหน โชว์แฮมเบอร์เกอร์ให้ดูหน่อย โห อะไรอ่ะ เบคอนเหรอ
ใช่
ไหน open ดิ
X everything the name X.